สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงสวนไผ่นัดวงศาแล้วนะคะ ขับรถคันนี้มาไกลมากนะคะ ออกจากอำเภอพนา ประมาณ 26 กิโลนะคะ ดูนะสวนไผ่เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ เจ้าของเขาบอกว่าที่ตรงนี้เป็นนส3ก นะคะ ประมาณ 27 ไร่เนาะ เดี๋ยวจะให้ดูพื้นที่รอบๆไปก่อนนะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้โรงเรือน น่าจะเป็นที่พักนะคะ อาจจะ สร้างไว้รอลูกค้าที่เขา มาซื้อ ต้นไผ่หรือว่ามาซื้อพันธุ์ไผ่ นะคะ ก็หลังใหญ่พอสมควรมีคนมาขายลอตเตอรี่ด้วย คือตรงนี้ก็เป็นเตาเผา
สวยรางวัลค่ะ
อ๋อ ยังไม่ซื้อค่ะ มีเลขอะไรบ้างเอ่ย
มีหลายตัวค่ะ มี 255 มี 871
มีคนมาขายลอตเตอรี่ด้วย
07ก็มี 08 09 06
ยังไม่อยากได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
18 19มีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะ อันนี้เป็นเตาเผาถ่านเนาะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน เตาเผาถ่าน มันจะเป็นยังไงนะ อันนี้คือ เดี๋ยวไปอ่านตรงนั้นก่อน นะคะ เตาดินถ่าน ปรุงดิน อ๋อ เป็นเตาดินถ่านปรุงดินเนาะ ไม่แน่ใจว่าเอาไปปรุงยังไง คงจะใช้ถ่านเนี่ยไปปรุงดิน ตอนนี้นะคะก็
เป็นบำบัด
มาดูแหน
อันนี้คือบำบัดน้ำเพราะว่า
แหน
ใช่ครับ
แดง
เราถ่านเนี่ย
เดี๋ยวฟังดูว่าเขาทำอะไรกัน
เดี๋ยวมันก็ดูดน้ำจนอิ่มจนจมอ่ะนะ
ครับ
คนนี้อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
ปรับสภาพน้ำ
ปรับสภาพน้ำครับน้ำมันจะเป็นกรดครับผมน้ำบาดาลครับ คือถ้าเกิดน้ำบาดาลมันเปลี่ยนเป็นกรดเกือบหมดนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเรามาใช้เลี้ยงสัตว์พวกนี้เราต้องปรับ เสร็จเราก็อยู่ได้เนี่ยหอยตอนนี้เชอรี่อะไร
โอ้เยอะเลยนี่
โอ้ตอนนี้เพาะแป๊บเดียวครับ
ผสมผสาน
เพิ่งเพาะจากฤดูฝน
อันนี้คือแหนแดง นะคะ
แป๊บเดียวรู้เรื่อง
แหนแดง
ผมเลี้ยงมัน
ฟังได้ฟังไหมเมื่อกี้เขาพูดว่ายังไง
30 18
ถ้า
เดี๋ยวเราดูต่อนะคะ
คือประเด็นบางทีมันมีนก
อันนั้นเขาเลี้ยงหอยเชอรี่ นะคะ หอยเชอรี่3 บ่อ
เขาลุกเลย
เดี๋ยวฟังดูเขาพูดอะไรกัน
มาไง
นกให้มันกิน
นี่คือไข่ตอนฤดูฝนเนี่ย ผ่านฤดูฝนมากี่เดือนนะเพิ่งโต
ได้ยินไหม
ผมไปเอากับพี่เขาที่ทำเกษตรอินทรีย์มา2 กิโล ปล่อยลงไปไม่เห็นเลยตอนนี้ไม่เห็นไข่เลย
ของ
ไข่ก็ไม่มี
ที่นี่ก็ตอนแรกนะผมเรียกหอยปังบอกว่าหอยปัง
เดี๋ยวเราค่อยไป
หอยโข่งและหอยเชอรี่ใช่ไหม
ถามเขาอีกรอบนึงนะคะ
สุดท้ายหอยเชอรี่มันข้ามมาไข่โอ้ยปนหมด
ว่าหอยเชอรี่นี่เขาเลี้ยงไว้ทำไม
ไม่รู้อยู่ยังไงตอนเนี้ย
มันเกี่ยวอะไรกับสวนไผ่เนาะ
อ๋อรวมกันไปเลย
ใช่ผมใช้ไม้ไผ่
เดี๋ยวปุ๊จะเล่า
ไม่ใช่มันผสม
กั้น
ให้ฟังแล้วกันนะ
กันแล้วเปล่า
ก็คือตอนเนี้ยมันมั่วอยู่ไงผมก็เลยปล่อยเลยแต่ผมสังเกตดูไข่นะว่า
เดี๋ยวช่วงนี้เราดูพื้นที่รอบๆไปก่อน ดูเห็นไหมคะต้นไผ่เยอะมากเลยฝั่งนู้น
เฮ้ยมันจะมีไข่สีขาวขึ้นมาบ้างไหมเพราะหอยโข่งหอยปัง
พูดจริงๆนะว่า ไม่เคยรู้เลยว่าเขาปลูกต้นไผ่
มันจะไข่ขาว สุดท้ายไม่มีเลยตอนนี้ยังไม่มีเลย มีแต่หอยเชอรี่อย่างเดียวแต่ก็ดูดิ
<laughs> ส่วนมากตอนเราเด็กๆเราก็จะแบบ
ไม่รู้ผสมกันยังไงแล้วบ้าง
ยังไงล่ะเราจะเห็นว่าเป็นกอไผ่แถวๆบ้านเราเนาะ
นี่ขึ้นมาไข่
ดูไผ่ต้นนี้
ดูไข่ช่อๆดิไม่พี่เอาไข่ฟักก็ได้นี่เอาไม่ได้อะ
ทำไมมันเหลืองจังเลย ไม่เคยเห็นเลยนะ
เอาไปเลยเอาไปถึงแล้วไปหาตะแกรงตั้งเงี้ยพี่แต่ว่าต้องอยู่ในพี่อย่าให้ไปปล่อยในสาดิ
เคยเห็นแต่กอไผ่ต้นไผ่ที่เป็นต้นเขียว
ถ้าพี่ปล่อยในสาปุ๊บมันไม่เหลือหรอก
ๆต่อไปเนาะไปดูไปเรื่อยๆ
นู่นในกระสาผมเอง ตั้งนี่เลย ในสาเนี่ยที่สานี้จะปล่อยให้แห้งผมเคลียร์ปลาช่อนออกปลาช่อนกับปลาดุกยักษ์เดียว
เดี๋ยวเราตามก้นเขาไปดูก่อนเขาจะไปไหนกัน
มันกินหมด เนี่ย มีหอยอย่างเยอะเลย นกกระยามันยืนรอบเลยเดี๋ยว
เขาบอกว่า ในสระตัวนี้มีหอยเยอะมาก
กินหมด เลยนู่นเหลือสายใหญ่ตัวนึงก็เลยทำกระชัง
หอยเยอะมาก
ผมลงตรงเนี้ยแหนแดงเต็มเลย
ก่อนใช่ไหมครับ
ปลา กินหมดครับ
เอาแหนแดงมาลงสระด้วยพี่เลี้ยงหอยเชอรี่ทำไมคะ
ไม่เหลือ ปลาตัดหมด หอยเชอรี่
ใช่
หลักๆก็สร้างนิเวศก็คือเรามีหญ้าพวกหญ้าตบชวาหรืออะไรต่างๆเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
ให้มันได้กินสร้างนิเวศไปเรื่อยๆนะ
ผมปล่อย
อย่างที่สองก็คือเราได้กินตัวหอยเองด้วย แต่ผมไม่เคยกินนะแต่คนงานก็กิน
หมายถึงเราสร้างให้มันมีระบบ
นิเวศ
นิเวศแค่นั้นเองไม่เกี่ยวกับกอไผ่
ใช่ ไม่เกี่ยวกับการไม่เกี่ยวกับไผ่ครับ
ไม่เกี่ยวกับต้นไผ่ใช่ไหมคะ
ไม่เกี่ยวครับผม แต่ถ้าเกิดเราไม่สร้างนิเวศปุ๊บเนี่ยคือบางทีตบชวามันเยอะเนาะหรือจอกแหนหรือ
อ๋อ
ที่เราปล่อยผักบุ้งผักอะไรเงี้ยมันจะเยอะเกินไปล้นนะ
อืม
เราก็จะอาศัยเอาเชอรี่ลงเลยแล้วก็ มันเลี้ยงง่ายไม่เหมือนหอยปังกับหอยโข่งนะ อันนี้เลี้ยงง่ายมาดูผลงานของช่างเกษตร
โอเค ได้ยินหรือยังคะ เขาบอกว่าที่เขาเลี้ยงหอยเชอรี่เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับต้นไผ่ เขาบอกว่าเขาสร้างระบบนิเวศ <laughs> ตอนแรกปุ๊กก็งงเหมือนกันว่าเขาเลี้ยงทำไม เขาบอกว่าเลี้ยงสร้างระบบ
นี่คือ
นิเวศ
ที่
นะคะ
มันเลย
แล้วก็ได้ประโยชน์จากการ กินหอยเชอรี่นะคะ
ไอเดียผม
จะบอกว่ารสชาติดีมาก
คือพวกเนี้ยเกิดจากตอนแรกคือเราปลูกไผ่ฝั่งนู้นเนาะเป็น1,200
ตอนเด็กๆเนี่ย เราชอบไปเก็บ
กอแปลงเนี้ย
หอยเชอรี่ที่ทุ่งนา
แล้วแปลงต่อไป 100 ตอนแล้วเราไม้มาปลูก
เอ๊ะ เห็นพี่คนหนึ่ง
แบบนี้แหละแล้วก็ใส่ไปเลย
ดู
ใส่แบบไม่ยั้งอ่ะ
รด
ขุดร่องลงอ่ะ
รดน้ำด้วย สวัสดีค่ะ
ขุดร่องลงเลย
อ๋อ นี่มันต้นไผ่ที่
ใส่เต็มที่ อันนี้
ไว้ขายใช่ไหมคะ
คือสิ่งที่ผมใช้ ไม่ใช่ไอเดีย
มีทางนี้เสร็จแล้ว
ตอนนี้ก็
สุกแล้ว
มีต้นฝรั่งด้วย
นี่ก็ได้นี่ถูกแล้วคืออีสานดินจะเป็นกรด
นอกจากจะม
ทางเนี้ยผมีเอาดินไปกวดที่กรม
ต้น มะม่วงแล้วนะคะ
พัฒนาที่ดินเนาะ
ก็ยังมี
ค่า pH เท่ากับ4
ต้นฝรั่งนะ
เป็นกรดมากกว่าค่าเป็นด่างใช่ไหม
เขาบอกว่าฝรั่งต้นนี้มาจาก
ทีนี้เราจะสร้างยังไงให้มันเป็นด่างซึ่งเราต้อง
ไต้หวัน
เอาไม้ไผ่เนี่ยคือมันเป็นด่างอยู่แล้วไง
พี่เขากำลังพูดเรื่องอะไรเนี่ย
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดผ่านการแช่ที่เป็นน้ำแล้วน้ำมาใส่ด้วยปุ๊บเนี่ยมันก็จะยิ่งสร้างด่าง
เดี๋ยวฟังดูเนาะ
กลายเป็นสุดท้าย
เราใส่ปุ๋ยไปมันก็ไม่เค็ม
ไม่เค็มก็ผมขายลูกค้าคนหนึ่งอยู่อำเภอแกลงจังหวัดระยองเขาปลูกผักปลูกอะไรไม่ได้เลย เขาสั่งไปผมคันรถไงนะคันรถคอกอะไปใส่ทุกวันนี้เขาขายผักหมดถล่มเลย แล้วเขาจะเอาอีกเนี่ยเขาบอกเดี๋ยวจะเอาอีกเพราะว่าเขาขยายแปลงผักเพิ่ม
อ๋อ ใส่รถเลยนะ
ใส่รถ
รถกระบะ
เต็งๆเมื่อกี้รถที่มีโครงเหล็กอ่ะคันผมไปส่งให้กลางคืนเลยวันนั้น
อืม อ๋อ อืม
บอกโหมันเฮ้ยใช้ได้เว้ย ก่อนหน้านี้เขาปลูกแล้วมันไม่ได้ไงเพราะว่าดินมันเค็มอ่ะนะ และอีกที่หนึ่งอำเภอแว
โอ้
งน้อยของเก่น
รู้แล้ว
ก็ใช้ถ่านเหมือนกันในการแก้ดินเค็ม
ถ่านที่เราเจอเมื่อกี้นี้ก็คือเขาเอามาปรับดินให้ใช่ไหมคะ
สุดยอด
เอามาปรับให้เป็น
ปรับดินให้ค่า
อ๋อ
pH มันสูงขึ้นนะครับ
ให้ค่า pH สูงขึ้น
ให้ความด่างมันมากขึ้นแล้วให้ดินร่วนซุย
อ๋อ แสดงว่าดิน
มีความชื้นเก็บความชื้นได้นานที่ถ่านมันจะชื้นไง
มันเป็นกรดเนาะ ไอ้ถ่านที่เราเจอเมื่อกี้ค่ะ ได้คำตอบแล้ว
พ่วงหนึ่ง
ว่า เขาใช้ในการปรับดิน
ก่อนแล้วเนี่ยถ้าเกิด ก่อนปีใหม่
นะคะ สังเกตดูนะ นี่
ปีใหม่ปีนี้ปุ๊บเนี่ยแจ้งมาได้เลย
เขาจะเอาถ่านที่เราเจอเมื่อกี้ค่ะ มาปรับดินให้ ค่า pH มันสูงขึ้น
มาดูพ่วง
ดูต้นนี้ก็ใส่ เห็นไหม ได้คำตอบแล้ว ตอนแรกเราก็นึกว่าเขาทำขาย ไม่ใช่
43,000 เหลือ
เขาปลูกเยอะมากเลยนะคะเนี่ย ชื่อสวนไผ่
ผมเอามาพวกเนี้ย
อะไรนะเมื่อกี้
มาสองพวก
ลืม ดูสิ ปูดีแย่จังเลยอะ จำชื่อสวนไผ่ไม่ได้นะ
ปีนี้พ่วง
<laughs> ไม่เป็นไร
ในเวลาเดียวกัน แต่ว่าอะไรรู้ไหม
ความจำสั้นแต่
แต่ฟีเวอร์
รักฉันยาว
เขาไม่อยาก
เดี๋ยวเราตามเขาไปดูเนาะ
นี่
ฝรั่งลูกนี้นะคะ
ลงตรงนู้น
มาจากไต้หวัน
เป็น
เดี๋ยวจะลองชิมดูแล้วจะมาพูดให้ฟังว่ารสชาติเป็นยังไง
ขาตั้งผมวางเลี้ยงวัวเลย แล้วก็ปลูกไผ่ไปเรื่อยๆนะ
ดูเขา
พอ
ค่ะ
นี่อะไรพวกเนี้ย
อันนี้ต้นอะไรเอ่ย ต้นอะไร ต้นสตรอเบอรี่นะคะ ที่สวนไผ่ของพี่เขา
อินทรีย์ครับไม่ต้องกลัวไม่มีเคมี
มีต้นสตรอเบอรี่ด้วย
เพราะว่าส่วนมากเน้นทำกินเองพวกเนี้ย
ดีจังเลยอ่ะ
แล้วก็เอาต้นพันธุ์ไปขายหน้าบ้านเนี่ยใครอยากเอาเยอะๆก็เขาจะทำไหลให้
ตอนแรกเรานึกว่ามีเฉพาะต้นไผ่ ดู
ทำไหล10 วันเองได้ขายแล้ว
สตรอเบอรี่มันจะเป็นลูกตอนไหนอะคะพี่
ใช่เนี่ยไหลพวกเนี้ยครับออกล่าแล้ว เอาลูกตั้งแต่ปีใหม่ตั้งแต่มกรา
อีกกี่เดือน
อ๋อ
ถึงเมษาครับผมหมดถึงหน้าแล้งนะครับ
เนี่ยนะ
ออกตลอด
อืม
ออกตลอดครับเนี่ยออกอยู่เรื่อยๆครับไม่
เขาว่ามันจะออกลูก ตั้งแต่มกราจนถึงเมษา
เนี่ยไหลพวกเนี้ยถ้าเกิดเรา
ดู
ไปปักปุ๊บมันก็ติดแล้วนะมันก็เร็ว
คือเราซื้อไม่ต้องไปเยอะเราก็เพาะได้
เราก็ขยายของเราเองเรื่อยๆ
อือฮึ
แรกๆผมมาผมทำ6,000 ต้นนะทดลองฐานไม้ไผ่
อืม
6,000 ต้นอยู่ซุ้มนู่นอยู่ข้างหน้าที่เป็นเนินดินน่ะ
ครับ
โอ้โหลูกค้าเยอะมาก ทั้งซื้อต้นทั้งมาเรียนมาดูอะไรเงี้ย
อื ม
อ๋อมาดูว่าทำ
มาดูว่าเออมันยังไงมันได้
พวกนี้เราไม่ใส่ขุยมะพร้าวเนี่ยมันได้ไหม แต่พวกดินเราผสมเองดินแกบดิน
ถ้าดินเยอะเกินไปมันจะแน่นครับ
แกบดำกับ อ๋อจะแน่น
เราอาศัยคือให้มันโปร่งที่สุดแล้วเราเติมธาตุอาหารพวกน้ำพวกอะไรดิน
ดู เดี๋ยวปูพาไปดูฝั่งนู้นเนาะ
แล้วก็ใช้พวกปุ๋ยเร่งดอกนะครับปุ๋ยอินทรีย์เคมีเร่งดอกครับ
พี่เขาเพาะต้นสตรอเบอรี่ขายด้วย ดู
มันต้องโปร่งถ้าไม่โปร่งเนี่ยพี่ลองยกดูมันเบาอ่ะถ้าเป็นหนักดินเรียบร้อย
เยอะมากเลยนะคะ ตื่นตาตื่นใจมากเลยว่าสวนไผ่มีทุกอย่างเลย
อันนี้คือเน้นกินเอง
ดูฝั่งนี้
คือว่ามาได้เดิน
น่าจะหลายต้นอยู่นะ
ไกลเลย
นี่ชาวบ้านเนาะ
ส่วนฝั่งนั้นเป็นต้นไผ่ที่เขาเพาะพันธุ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ น่าจะพร้อมขาย เยอะมาก
ไอ้พวกเนี้ยบางทีความ
น่าจะใช้ทุนเยอะมากเลยนะคะ
แต่ว่า
เจ้าของสวนคงจะรวยมากเลย ดูสิ แถวหนึ่งเนี่ย กี่ต้นนะ
ที่พวกนี้ไม่ค่อยกินกันพวกนี้นะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แถวละ10ต้น
แต่ 50 แล้ว
โอ้มันจะอยู่ได้นาน
แถวละ10ต้น
แช่เลยแช่ลงเลย
กว้างคูณยาว โอ้ย ลองนับดูไหมว่ากี่ต้น เดี๋ยวนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทางยาวนะ ไปกี่ต้นนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 โอ้ยขี้เกียจนับแล้วอะ แต่เยอะมากเลย รู้แค่ว่าเยอะมาก นะคะ ถ้าเขาทำเยอะขนาดนี้ก็แสดงว่าลูกค้าเขาเยอะมากเลย แต่ว่าเขาเอาไปปลูกที่ไหนกันน่ะ ดูสินะ เนี่ย จะแถวแล้วเป็นพันๆต้นเลยนะเนี่ย น่าจะ1,000 2,000นะ หมายถึงแถวหนึ่งนะ แล้วเนี่ยก็ประมาณกี่แถวเนี่ย เป็นกลุ่มใหญ่เลย 1 2 3 4 5 6 7 7 แถว น่าจะหลายหมื่นต้นนะคะ หลายหมื่นต้นคูณไปต้นละ90 บาท แสดงว่ารายได้เขาต้องเยอะมากๆเลย เป็นยังไงคะ ที่จริงเรื่องเกษตรนี่ถ้าทำได้ก็ดีเนาะ ถ้าทำได้ แต่ถ้าทำไม่ได้ก็เหมือนแฟนเราแหละ <chuckles> ไม่รู้ทำอะไรบ้าง เห็นอะไรก็สนใจไปหมดนะคะ อยากทำไปหมดแต่ไม่เห็นจะทำอะไร <chuckles> ขำๆนะ ไม่ใช่อะไรหรอก บางทีเราก็บ่นให้เขาตลอดแหละ แต่ถ้าเป็นความสุขของเขาก็ให้เขาทำไป เนาะ กลับมาที่เดิมแล้วนะคะ เป็นยังไงเอ่ย สนุกกันไหม นี่ อันนี้ ตัวนี้เป็นลำไม้ไผ่ ลำไม้ไผ่ที่แบบตัดไว้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้น่าจะมาทำถ่าน ไม่แน่ใจนะ น่าจะเอามาทำถ่าน แม่ก็มาทำฟืน ยังไม่ได้ถาม เดี๋ยวจะไปถามให้นะ ว่าตกลงไอ้เยอะๆเนี่ยเขาไว้ทำอะไร เดี๋ยวขึ้นเนินก่อน กลับมาที่เดิมแล้ว เดินไม่ทันเขาสักทีหรอกเรานะ แล้วก็ไปเดินไปเรื่อยๆ เริ่มจะเหนื่อยละ
ก็เป็นรูปแบบของ
มาถึงโรงเรือนที่เล่าให้ฟังว่าน่าจะไว้ให้ลูกค้าที่มาเที่ยวชมนะคะนั่งพักเนาะ
ปีมันจะมา แตกต่าง
อากาศเย็นสบาย
ยัง
แต่ว่า
อ๋อนี่ยังไม่ได้เลยตอนนี้คือที่ขายได้มันจะเป็นเก้าดาวที่ผมเพาะไว้เรียบร้อยแล้วไง อ๋อเดี๋ยวไปทางนี้ก็ได้
อะไรเนี่ย ดูเข้าไปไหนกัน ตามไปก่อน
นี่ชุดนี้ เนี่ยชุดขายได้หมดแล้วนี่ อันนี้คือทำข้อแต่ว่าเป็นข้อดาวแบบมีหนามนะ
โอ้มาที่เดิมที่เราเห็นคุณลุงคนนั้น
ไม่ได้ไร้หนาม
คุณลุงคนนั้นที่เขารดน้ำต้นไผ่
อันนี้คือตัดข้อลงมาชำ
อ๋อ
อันนี้ผมแยกออกมามันก็เลยชุดกินเหี่ยว
เขาบอกว่าเขาชำเอา ตัวนี้เขาชำเอา
นี่เอาใหญ่ๆนี่เลย
เนี่
ใหญ่ต้นละ100
ย ปักชำ คุณลุง เราต้องรดน้ำวันละกี่ครั้งคะ
วันละครั้งครับ
เอาวันละครั้งรดเฉพาะตอนเย็น
ครับ ตอนเช้าเราจะครบรอบไหมครับ
เอาวันนี้ทำ
ตอนเช้าผมรถตรงนู้น
ไมลุงรดตอนเย็นล่ะ
เพราะว่าครบรอบมันจะมาตรงที่
อ๋อ คุณลุงกำลังรดน้ำ
รถ
หมายถึงว่าวันหนึ่งให้รดทีหนึ่ง
ครับ
อันนี้คือชำเหรอคะ
ทำ
ชำเอา
ทำออก
ชำเอาก็เป็นเหรอคะ
ฮะ
ชำก็ได้
ได้
เอาก้านใช่ไหม
เอาตัด
ตัดกิ่ง
ข้อมัน
ตัดตรงข้อ
ครับ
แล้วก็ชำ
ครับตรงตัดจริง้
โอ อันนี้คืออะไร
ครับ ไผ่อินโดไผ่ตรงอินโดจีน
อันนี้ไผ่ตรงอินโดจีน
ครับ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ตัวนี้สามกิ่งร้อยก็มี
อ๋อ3 กิ่งร้อย
ต้นละ 40 50แล้วแต่ขนาดของกิ่งครับ
อ่ะ เขาปลูกเอาต้นใช่ไหมปลูกเอาต้น
ปลูกเอาต้นกินหน่อก็ได้ครับ
อ๋อมีหน่อด้วย
ครับ
หนูเดินไปรอบที่แล้วไม่มีหน่อเลย
ทำไมในรดน้ำครับ
อ๋อถ้ารดน้ำก็มีหน่อ
ไผ่ ตรงอินโดมันอยู่นู่น แถวนี้มันจะมีแต่สร้างมัน
เห็นไหมหลายหลายชนิดมาก อันนี้เรียกไผ่ตรงอินโด ไผ่ตรงอินโดจีนหรือเปล่า เขาบอกว่ามีหน่อด้วยนะ ถ้ารดน้ำก็จะมีหน่อ แสดงว่าไม่ได้รดน้ำก็เลยไม่มีหน่อให้กิน เป็นยังไงนะ ดูอันนี้ไผ่ ที่ตัดกิ่งมาชำ ดูเขาขยันจริงๆเลยเนาะ ไผ่เขาบอกว่าอันนี้เป็นไผ่เก้าดาว
อันนี้ก็รุ่นเก่าเหมือนกัน
มันมีไผ่หลายชนิดมากเลย เราไม่เคยรู้เลย
ไอ้ข้าวหลาม
โอเค อ่า ตอนนี้ก็ซื้อแล้ว5
สร้างไผ่สร้างมน
ต้นนะ เราไม่น่าจะได้ทำธุรกิจเหมือนเขาหรอก เราจะไปปลูกทำอะไรนะ
ปลูกไว้ ใช้ประโยชน์ใช้สอย
อ๋อเนาะ
ปลูกไว้บริจาค
<laughs> ดูอันนี้พันธุ์อะไรนะ
สร้างมูล
สร้างมน
ตอละ200
สร้างมน
ครับ
อีก
สร้างมูล
3
ตัวนี้
ต้น
เอ้ย ตัวนี้สร้างไผ่200
สร้างไผ่
ตัวนี้90สร้างมูล
สร้างมน อะไรเนาะสร้างมนสร้างไผ่ เขาก็เข้าใจตั้งชื่อเนาะ อันนี้จ่ายเองนะ ไม่จ่ายให้นะ
ครับจ่ายให้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะ
ประจำค่ะ
จ้ะ
คนนี้ไม่เคยจกเงินเจ้าของสักที
ขอยัง ที่ว่าไอเราจะเผาเอาถ่านมันทำประโยชน์
มาอีกละ สองต้น
ตัวไหน
อันนี้พันธุ์อะไร
ผ่าน
ไม่เอา
คะพี่
อันนี้เป็นเก้าดาวโคลัมเบียครับเก้าดาวโคลัมเบียเป็นไผ่มาจากต่างประเทศแอฟริกา
อ๋อ
อันนี้ก็ซาง
แต่
อืม
มน
มีหนามแต่โตขึ้นไปมันจะหนามหมดใช่ไหม
หนามมันจะมีตามกิ่งครับที่ลำมันจะไม่มี
อ๋อ
มันต่างกันยังไงล่ะ 3,000เนี้ย
จะมีตามกิ่ง
สามพันนี้ก็จะเป็นไม้ตัวนี้จะเป็นไม้เล็กกว่าคือเน้นลำทั้งสามตัวเลย เน้นขายลำพวกทำพวกแคร่ไม้ไผ่บ้านไม้ไผ่อะ
ตัว
อืมอ
ครับ
นี้กี่ปีถึงจะได้
ืม
ตัวนี้เหรอน่าจะ 5 ปีผมว่า5
ลำ ประมาณ
ปีอย่างน้อยเลย
5 ปีถึงจะได้ใช้
ใช่ซางหมุนก็เร็วหน่อยนึงแต่เป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับ หรือเกิดสามตัวเนี้ยสร้างไผ่เป็นไม้เนื้อแข็ง
แซลมอนนี่ อ๋อ
ที่สุดเนื้อแข็งที่สุดแล้วก็ตลาดกว้างใหญ่ที่สุด
ที่ อ๋อ
เมื่อกี้ถามเรื่องอะไรนะ
ไอ้
ถ่านใช่ไหม
ใช่ไม้ที่จะเผาแล้วใช้ลำใช้ถ่าน
คือไม้ไผ่ได้ทุกชนิดเลย
ที่มันเนื้อหนา
ถ้าเนื้อเอาแบบกลมๆก็คือเอาถ่านโดยเฉพาะเนี่ยต้องเล่นอินโดอินโดมันจะเนื้อหนา เนี่ยที่ตัดเป็นกองเหยียบไปดู ที่เป็นกองกองเนี่ยใช่หมดเลยอินโดหมดเลย
ที่ดูต่อเท่าไหร่
อินโดก็50 บาท
50 บาท
ตามเข้าไปดู
มันยาวด้วยไงครับหรือเป็น
เขาพูด
ก็
ข้อ
เรื่องเผาถ่าน
มันหนามันได้หนา
ตอนแรกว่าจะพอแล้วแหละ
แล้วการไม้มันโตเร็ว
เอาเรื่องเผาถ่านอีกนิดเนาะ
เราจุดประสงค์ก็คือโฟกัสไปที่เอาถ่านเนาะ
นี่ไง
เอาถ่านแล้วก็ใช้ลำ
ที่ปูเล่าให้ฟังว่า
ตัดลงไปที่หนอง
เขาตัดต้นไม้ไผ่ไปเยอะมากนะคะ
หอยไม่ก็ปล่อย แบบนี้นะ
เนี่ยกองแบบ
มันต้องอีกมันต้องเป็นไม้กลมขึ้นแล้วไงถ้าตัวนี้ไม้มันจะเลื้อยอยู่ในลำ
เป็นภูเขา อันนี้นี่คือไว้เผาถ่านทั้งหมดเลยเนาะ
นะเนี่ยลำโดยทีนะ คือถามว่าทำแพได้ไหมพอเราไปประกบมันคดๆเนี่ยมันจะไม่เข้าสนิท
ตัวนี้
เดี๋ยวฟังเขาก่อนเนาะ
เห็นไหม
ตัว
ถ้าเกิด
ว่าเขา
ไหน
เราต้องเอาสนิทก็คือต้องเป็นพวกซางหมุนนะครับทำแพซางหมุนซางนวล
พูดอะไร
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดอินโดเนี่ยคือดูเนื้อไม้มันหนาเห็นไหม ความหนาของเนื้อไม้เนี่ยทำให้เราได้ biochar ที่ค่อนข้างเยอะ
ตัวไหนดี
มัน
ตัวนี้ขยายพันธุ์ไอ้ตัวนี้ ยอด ยอดตลาดพันธุ์มัน
ถ้าต้นพันธุ์เหรอต้นพันธุ์ตัวนี้มันเริ่มซาแล้ว
อ๋อ
ถ้าต้นพันธุ์ถ้าเราไปมองตลาดต้นพันธุ์ก็คือเราต้องทำสร้างไพร พี่ลองดูในอินเทอร์เน็ตดูกันช่วงนี้สร้างไพรมาแรงมากสร้างไพร สร้างหมุนนี่ก็ถือว่าซาลงนะ ตอนนี้คือที่ตลาดต้องการเยอะแล้วก็คนทำ ตลาดต้องการ demand เยอะแล้วก็ supply มันเริ่มมีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยคือสร้างไพรครับ
สร้างพันธุ์
ใช่ครับแต่ตัวอื่นก็คือเริ่มมีคนถอยหลังไม่ค่อยทำอะนะเพราะว่ามันขายน้อยลง
ต่อแล้ว ตัวนี้โตเร็วใช่ไหมครับ
ใช่คือไม้อะไรที่ทำง่าย ทำง่ายและเป็นไม้โตเร็ว พวกนี้จะตลาดเต็มเร็วง่าย
อืม
แต่สร้างไฟมันยังทำยากไง หนึ่งต้องขุดเหง้า
อ๋อ
สองก็คือคำว่าขุดเหง้าคือหนึ่งลำได้หนึ่งเหง้า แต่ถ้าเกิดตัวนี้เหรอหนึ่งลำปุ๊บก็นับกิ่งดูดิ เป็น20อ่ะเห็นไหมลำเดียวได้20กิ่ง
เอาตัวนี้
แล้วขายถูกกว่าอีก
เอาไปลองสัก
ได้
สอง
ได้
ต้น
เดี๋ยวไปเอาให้
สองต้น
อันนี้พวกนี้อินโดหมด
ซื้ออีกแล้ว 2 ต้น <chuckles>
ไม่คือส่วนตั้งไทยมันจะบางกว่านี่
ลองคิดดูว่าวันนี้เจ๊จะจกเงินกี่บาทนะคะ
คือตั้งไทยเนี่ยเนื้อไม้มันจะบางกว่าอินโดถามว่าเผาถ่านแล้วโอเคไหมเก่งมันจะเก่งกว่าไง
อ๋อ
คือถ้าเกิดเราไปใช้ถ่านพวกหุงต้มเนี้ยต้มปิ้งย่างพวกนี้ต้องใช้ตั้งไทยเผา
อันนี้ไผ่อินโดใช่ไหมครับ
อินโดนี่คือเหมาะสำหรับเอาถ่านไปทำไบโอชานะเพราะว่า
ขนาดถ่านก็ยังมีหลายชนิดเลยเนาะ
ผมเห็นเขาเผามาขายไงผมกิโลละ 150
ไผ่อินโดก็มีไผ
แต่เป็นก้อน
อ๋อนั่นก็มีนั่นคือ
่ อะไรเนี่ย
ผม ใช้แล้วมัน
มันก็คงจะเหมือนถ่านทั่วไปละค่ะมันจะมี
ไม่คุ้มอ่ะผมว่าถ้าเกิดซื้อแบบนั้นคือไม่คุ้ม
ไม้รวมนะคะถ่านไม้รวมถ่าน
150
ไม้บก
ต้มนะ
นะคะ หรือไม่ก็ถ่าน
ในโรงนั้นไงไปเข้าไปดูก็ได้เป็นถ่านหุงต้มอ่ะ
ไม้ยูคาลิปตัสอะไรประมาณเนี้ย
โลละ 20 บาท
ไอ้ตัวนั้นเขาเอามาทำปุ๋ยไม่ได้หรอ
อันนี้
พวกนั้นไม่ได้ครับเผาคนละอย่างกัน
ถ่านไม้ไผ่ก็จะมีหลาย
โอ้เผาคนละอย่าง
คือการทำปุ๋ยเนี่ยคือพอมันร้อนๆใช่ไหม
ชนิดเหมือนกันเนาะ อ่ะ
เราน้ำใส่ปุ๊บมันก็จะ
เดี๋ยวตามเข้าไปก่อน
มันทำให้
จะละลาย
เกิดปะทุเหมือนปะทุภูเขาไฟอ่ะมันทำให้เกิดรูพุนเยอะไงปุ๊บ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 ออกมา
เหนื่อยกันหรือยัง
แล้วก็พอแต่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นแบบใช้
ปูกำลังจะหาป้ายสวน
ไฟแล้วเนี่ย เราใช้ก็คือใช้
นัดวงศาสวนไผ่นัดวงศานะคะ เดี๋ยวพาไปดูเนาะ ตอนแรกคิดว่าจำชื่อสวนไม่ได้ <laughs> เดินไปเดินมาแล้วสะดุดก็เลยลืมไปเนาะนี่สวนไผ่นัดวงศานะคะเขาบอกว่าจากพอเพียงสู่พาณิชย์ จากความพอเพียงนะคะจากพอเพียงสู่พาณิชย์ สร้างชีวิตสร้างงานสร้างรายได้สร้าง สู่อนาคต พูดก็ไม่ถูก ไม่น่าเชื่อใช่ไหม ตอนแรกปูก็ ไม่ได้คิดว่าเขาจะทำเป็นธุรกิจใหญ่ขนาดนี้นะคะแต่เราเพิ่งมารู้ความจริงจากคุณลุงคนเมื่อกี้ว่า เขาขายต้นไผ่ปีละเป็นแสนต้นนะคะต้นละ90 บาท อย่างน้อยก็9 ล้าน สุดยอดไหมคะ สุดยอดจริงๆเนาะ โอเค คราวนี้ก็น่าจะ พอจริงๆเนาะ หมายถึงว่า <laughs> เรื่องต้นไผ่ เราก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยว วันหลังปูจะมาเล่าเรื่องอื่นให้ฟังอีกนะคะ ไม่ต้องห่วงปูมีเรื่องเล่าให้ฟังเยอะแยะมากมายนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ